ตือนภัยทุกๆคนนะครับออกมาเตือนกันทุกปียาเหลืองเขียวจริงๆแล้วยาเหลืองเขียวตัวนี้ทางการแพทย์เราใช้ชื่อว่าทรามาดอลมีฤทธิ์คล้ายกับมอร์ฟีนในทางการแพทย์จะใช้กับคนไข้ที่มีอาการเจ็บปวดรุนแรงโดยปกติแล้วยาทรามอลจะต้องจ่ายโดยแพทย์เท่านั้นทั่วไปเนี่ยจะไม่มีขายหลายๆคนเอามาใช้แล้วก็จะรู้สึกว่ามีอาการเคลิบเคลิ้มเหมือนกับที่เวลาเราใช้ยาที่มันเป็นสารเสพติดต่างๆใช้ไปนานๆเนี่ยจะเริ่มมีอาการเสพติดโดยปกติแล้วแพทย์มักจะสั่งยาตัวนี้เนี่ยให้กับคนไข้ไม่เกิน เจ็ดถึงสิบสี่ วันเพราะไม่งั้นคนไข้ติดไปแล้วเนี่ยจะเกิดปัญหาตามมามากมายไม่ว่าจะเป็นอาการติดยาถ้าเราห่างยาตัวนี้แล้วอาจจะเกิดอาการลงแดงก็ได้ยาตัวนี้เนี่ยมีการแอบขายแบบออนไลน์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสังเกตดูคนใกล้ตัวเองถ้ามีลักษณะยิ้มทั้งวันเคลิ้มทั้งวันนะชอบไปมั่วสุมให้ระวังรักสารเสพติดอย่างเจ้าตัวยาเหลืองเขียวเนี้ยสิ่งที่สำคัญที่อยากจะบอกทุกๆคนนะครับก็คือว่าโดยปกติแล้วทางการแพทย์เราเนี่ยเราก็มักจะใช้ยาตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นหลายๆคนที่ฟังดูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยไม่เอากลัวและกังวลฟังแล้วอยากจะให้พิจารณาเป็นสองอย่างนะครับในคนที่ควรใช้เราก็จำเป็นต้องใช้แต่ในคนที่ไม่มีข้อบ่งชี้อยากเอามาเพื่อให้สนุกอยากเอามาเพื่อให้เคลิบเคลิ้มหรือบางคนเอามาเพื่อล่อลวงให้คนอื่นติดยาแล้วตามมาด้วยเรื่องของการลักทรัพย์แล้วก็แบล็กเมย์เนี่ยอันนี้อย่าหาทำครับผม